เสร็จภาระแล้วบัดนี้เฮาก็ออกเที่ยวได้เฮามื้อนี้ก่อนสิเมื่อเอาก็ฟังสาวเวียงศิลป์เพิ่นบรรยายให้ฟังมีหยังแหน่ชมเมืองเวียงจันทน์ตอนเช้าๆ
อย่างที่บอกนะคะว่าวัดองค์ตื้อนี่มีพระเจ้าองค์ตื้อมีนามว่าเป็น ถือว่าเป็นพระประธานใหญ่ที่อยู่นี่นะคะ ซึ่งพระเจ้าองค์ตื้อนะคะ ได้หลอมด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าชัยยางพระเจ้าองค์ตื้อนี่ขึ้นนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าช่วงที่ว่าหลอมพระนี่นะคะ เป็นช่วงที่ว่าสมัยสงครามเนาะช่วงนั้นก็คือถือว่าในยุคของพม่าเขามาลุกลานเนาะบัดนี้มาในช่วงที่ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดบุญเนาะกำลังสร้างวัดสร้างวาเนาะกำลังบำรุงพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยให้พวกเจ้าพักผ่อนไปก่อนอย่าสุฟ้าวมีศึกมีไซกันนะเจ้า เขาก็ยอมเนาะแล้วก็นอนพักผ่อนซ้ายมือก็คือเป็นอนุสาวรีย์ของพระเจ้าอนุวงศ์เนาะกษัตริย์ที่ท่อนโฮมอาณาจักรลาวล้านช้างอายุ650ปี เจ้า
กษัตริย์หยังเกาะ
เจ้า
อนุวงศ์
เจ้าอนุวงศ์
ฮะ
มีองค์เดียวเลยเจ้า เจ้า
เจ้าอนุวงศ์
โอ้ <laughs> ตัวนี้เป็นองค์แท้เจ้า เจ้า เพราะว่าองค์นี้นี่มีร่องรอยนะคะ
อันนี้เป็นบ้านเมืองเวียงจันทน์ฮะเช้าๆ
ในช่วงสมัยสงครามในสมัย
ข้างทางรถสิไปวัดพระเจ้าองค์ตื้อฮะนี่
อนุวงศ์ เนาะ คือในยุคของพม่าถือว่าบ่ได้มีศึกบ่ได้มีสงคราม
ก็เบิ่งเขาก็อยู่เงียบๆสบายนะบ่แออัด
เนาะเพราะว่าพระเจ้าเศรษฐาธิราชเนี่ย
ยัง บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่
ให้ทหารพม่าพักผ่อนก่อน
คือจังหวัดคืออำเภอเฮานี่ละ
นะคะพักผ่อนแล้วก็วันรุ่งขึ้นนี่พร้อมของทหารพม่านี่
ก่อนเมื่อมื้อนี้เฮาก็มาเที่ยวก่อนและในเวียงจันทน์จุดแรกก็คือวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อมีวัดอยู่ทางหน้าวัดหนึ่งเพิ่นว่าวัดหายโสการามอ่านได้แต่ปลายทางหน้าอ่านบ่เป็นก็แนมไปเห็นเณรน้อยกำลังตัดหญ้าอยู่ก็เลยพิธีถามอีนางเวียงศิลป์ไก่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังนั่นนะเพิ่นว่าเจ้าน้อยกำลังอนามัยวัดเพิ่นว่าเลยอ๋อก็ได้ศัพท์ใหม่เจ้าน้อยตัดหญ้าเพิ่นว่ากำลังอนามัยวัดทำความสะอาดวัดมั้งเนาะ
หมด เนาะ
บัดนี้ก็เข้าไปในวัดพระเจ้าองค์ตื้อก็อยู่ในเวียงจันทน์นี่ละ เนาะวัดองค์ตื้อมหาวิหารนะเป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งของเมืองเวียงจันทน์อีก พระเจ้าองค์ตื้อนี่คำว่าองค์ตื้อเฮาเคยได้ยินบ่อยอยู่ดอก
ถ่ายโยนี่มาเดินมาถ่ายแล้ววิดีโอเดินมาเลย
อยู่บ้านเฮาก็มีพระเจ้าองค์ตื้อเพิ่นว่ามีอยู่หลายองค์เด้อยู่เวียงจันทน์ก็มีองค์หนึ่งคือวัดนี่แหละสร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าไสยเศรษฐาธิราชคือกันมีตำนานอะไรเว้าหลายคือกัน
ถ่ายกับ คุณลุงน้อยกลับไปจะได้เล่าให้ลูกให้หลานฟัง นี่แหละลูกหลานเมืองลาวเพิ่นสวยงามเหมือนกัน
คำว่าพระเจ้าองค์ตื้อเพิ่นก็เอิ้นเรียกตามน้ำหนักของพระเพิ่นว่าตื้อหนึ่งตื้อหนึ่งมันเท่าใดแต่มันก็น้ำหนักเพิ่นว่า 12,000 กิโลกรัมเป็นตื้อเพิ่นว่าก็อยู่ในวิหารนี่ละวิหาร แบบสไตล์ของลาว ล้านช้างงามอีกแบบนึง บ้านเฮากันเห็นเนี่ยเพิ่นก็ว่าซ้อฟ้าแต่เมืองลาวเพิ่นว่าโง่ตัวนี้คันซ้อฟ้าอยู่กลางหลังคาอันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าซ้อฟ้าคือเห็นนี่คนละอัน โง่นี่อยู่หัวนาค ที่เห็นก็คือรูปพระเจ้าองค์ตื้อ พระเจ้าองค์ตื้อนี่ก็เพิ่นว่าหน้าตักกว้าง 3.40 เมตรพุ่นเด้สูง 5.80 เมตร ดังคือว่าหั่นละสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าไสยเศรษฐา ซึ่งสร้างขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. 2109 ส่วนท่องที่รอเหลือพระเจ้าองค์ตื้อเพิ่นว่าจังไปรอเป็นพระสุขพระใสอีกตอนคู่มืออยู่ที่วัดอินแปงเพิ่นว่านะพระสุขพระใสและพระเสริม3องค์เป็นพระที่ได้จากท่องที่เหลือจากพระเจ้าองค์ตื้อ ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ก่อน เดิมวัดนี่เพิ่นว่ามีชื่อว่าวัดศรีภูมิหรือวัดไสยภูมิอันนี้คือชื่อเก่า ไหว้พระเสร็จแล้วก็ออกมาทางบ่อนเก่านั่นละวัดโสการาม ตึกอาคารแถวนี้เป็นจุดเด่นน่าสนใจก็คือเป็นอาคารเก่าเขาบอกเป็นอาคารแบบตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสสไตล์ฝรั่งเศส บ้านเก่าเฮือนเก่าคือเมืองอุบลเฮาก็มีคือกัน แถวทั้งไปรษณีย์ลงไปทั้ง ท่าแม่น้ำมูลอันนี้ใกล้ๆกันเป็นบ้านสองชั้น ก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของเมืองเวียงจันทน์เลยจุดนี้ไปจักหน่อยมันก็จะเป็นศูนย์รวมของพวกเด็กน้อยคล้ายๆเซ็นเตอร์พอยต์ก็เอิ้นว่า
อ้อมนี่ วัดหลายได้แถวนี้น่ะ ในเวียงจันทน์นี่เฉพาะเขตในนครหลวงเวียงจันทน์มีพระอยู่มีวัดอยู่ประมาณ40กว่าวัดกับ50วัด
ย่านวงเวียนน้ำพุอยู่เลยไปกันฮะ
เนาะวัดหลายแล้วก็ติดแถวริมโขงหันก็มีวัดนะคะนี่เบื้องขวามือนี่ก็วัดเซียงยืน เจ้าวัดเซียงยืนวัดเซียงยืนนี่ก็จะมีพระอาจารย์เก้าซึ่งมรณะไปเมื่อเดือนที่แล้ว นะคะพระอาจารย์เก้าเนี่ยเพิ่นเป็นอัมพาตเนาะเป็นอัมพาตนี่หากก็มรณะไปเนาะเป็นพระอาจารย์องค์หนึ่งที่ว่าโอ้ในสมัยก่อนนี่คนเริ่มใส่ศรัทธาเวลามาเบิ่งฤกษ์เบิ่งดวงเนาะเบิ่งฤกษ์เบิ่งดวงเองต่างๆนะคะของ
ถนนเศรษฐาธิราช
มุสลิมเนาะอิสลามจังซี่นี่
ขวามือนี้ก็คือสถานทูต
สถานที่ทางราชการนะเจ้า
บรูไน สถานทูตบรูไน
เจ้า ถือว่าเป็นเขตสถานที่ทางราชการทั้งเบิดเลยแล้วก็เขาจะไปพิพิธภัณฑ์หอพระแก้ว
ย่านนี้เป็นย่านวงเวียนน้ำพุเหมือนกับเซ็นเตอร์พอยต์
นะคะเมื่อครั้งอดีตนะคะเป็นที่ประทับเดิมของพระแก้วมรกตเมื่อสมัยก่อนนะคะจุดที่เคยเป็นที่ประทับของพระแก้วมรกตนะคะปัจจุบันก็ประดิษฐานเป็นองค์พระบางองค์จำลองพระบางองค์แท้อยู่ที่เมืองหลวงพระบางเนาะองค์ปัจจุบันนี้ก็เป็นองค์พระบางองค์จำลองนะเจ้าแล้วก็จะมีพระเจ้าองค์ดำซึ่งเป็นพระประธานอยู่ข้างในนะเจ้า
หนุ่มสาวจะมา ขวา มือนี่คือหยัง ขวามือนี่คือหยังขวามือ
ขวามือคือสำนักงานประธานประเทศ หอคำเนาะ
หอคำ
เจ้า
สำนักงานประเทศ
แล้วก็ตรงกันข้ามก็วัดพระแก้วนะคะหลังจากที่เขาไหว้พระอยู่วัดพระแก้วแล้วเรียบร้อยเขาก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือวัดศรีสะเกษวัดศรีสะเกษเป็นวัดที่สร้างในสมัยของพระเจ้าอนุวงศ์นะคะในปีค.ศ.
อันนี้คือหอคำ
1818นะเจ้า ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นวัดเดี่ยวที่ไม่ได้โดนสงครามในสมัยของ ตีศึกของลาวกับสยาม